โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องหมูอี๊ด TV และคุณอยู่ในเกม FC Mobile นั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวไม้มะยองนะนะครับ ก็ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเปิดได้กันเยอะนะครับ ก็มันเปิดยังไงก็บางทีมันก็ไม่ออกแต่ตัวนี้ไงก็เลยเอ้ผมคิดว่าผมลองเอามาเล่นดูดีกว่านะครับ ว่ามันเหนียวหรือเปล่านะ ก็ก็เลยฝึกไปที่เม็ดฟ้านะครับ โอ วี อาร์ ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วก็ฝึกไปที่ สิบห้า ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ ความถนัดเท้าซ้ายสี่ขวาห้า เท้าถือว่าดีอยู่นะนะครับ การพุ่งตัว หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ การควบคุมตำแหน่ง หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็การรับครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด การตอบสนองนะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ การเตะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง สภาพร่างกาย หนึ่งร้อยแปด นะครับ มีขว้างลูกไกลนี่ครับ แล้วก็คุณสมบัติเบิร์กเลตก็ตามสไตล์ผู้รักษาประตูอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปกดกันแล้วกันในแรงเดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้เขายิงนะครับเนาะจะได้รีวิวไปด้วยนะครับแรงอีกห้าวันรีนะ ผมก็ยังไม่ขึ้นแชมเปี้ยน เล่นแบบเละเทะอยู่นะครับ เหมือนมันขาดอะไรไปสัก
OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนคน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า ห้า ปี ช่องทางการให้บริการ Website OverTopup หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ไอ ดี at over underscore top up อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
อย่างผมรู้สึกว่าผมตอนนี้นะ เหมือนผมแบบมันไม่มีไฟสักเท่าไหร่ <laughs> มาแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันเสาร์นะครับ ใครรอเล่นกับผมก็รอเล่นเลยนะครับ เล่นกับทุกคนนะไม่ไม่ยิงนะครับ เดี๋ยววันเสาร์ค่อยไต่แล้วกันนะ วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ก็ปล่อยมารีไปนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยเขายิงนะแต่อันแรกผมขอก่อนแล้วกัน มานะไปทีแรกว่าจะไปยิงครับ ปล่อยเขาดูนะครับก็ประคองไว้แล้วกันปึ๊บใส่ก้อยมาอานายครับ ยิงไหมยิงไกลปล่อยครับ แต่ถ้าลูกใกล้ๆผมคิดว่ามันน่าจะเข้า <laughs> เออให้มันได้อย่างนี้ ปึ๊บ มง ท่าได้ไหมเมื่อกี้ท่าได้ไหม น่าจะมีคนเบอร์ๆมีคนบางคนเอาอัพเม็ดแดงเม็ดส้มแล้วนะ มา เดี๋ยวขอยิงขึ้นก่อน เอา เสียแล้วก็ปล่อยเลยนะ เสียปล่อยเลยนะครับ ถ้าเสียแล้ว ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยให้เขาไปยิง ยิง อย่ายิงใกล้ดิพี่ชาย เอาล้ำหน้าเลย ล้ำหน้าเลยครับ ไป เอ่อ เมสซี่แล้วกัน ไปครับ เอาละ พลาดเราแล้วครับ ปั่น ปาบเรียบร้อย มา เรายิงได้แล้วเราก็ปล่อยเขาครับ ปล่อยเขา ผมอยากให้เขายิงแบบระยะขอบหัวกระโดกสักหน่อย ไป ไปยิง ยิง อืม มันไม่ตรงว่ะ ไป จ่ายไปให้เขาครับ อ้าว พี่โดครับ อ่า งั้น ถ้าเราได้เราก็จะบุกเลยนะ อ่า ถ้าเราเสียเราปล่อยเขาไป ไป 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 โอ้ จ่ายไม่ดีครับ อืม ฟาว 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 <laughs> ปั่นครับ ไป ไป เวลาจะหมดแล้วไป ลูกพี่ ผมว่าเขาไม่ได้ยิงว่ะ ใช่ไหม เวลาหมด อืม เอาละ มา ยังได้โมงอยู่ครับ เรามาดูแล้วกันลูกโมง ปล่อยเลยนะ ปล่อยเลยนะครับ เราจะไม่ขึ้นโดด โอ้ อันนี้มัน มันบล็อกเองยิง เดี๋ยวปล่อยเขายิง ปล่อยเขายิง ไป ไปครับ หลบทางให้แล้ว หลบทางให้แล้ว เปิดโมง ผมว่าเขาน่าจะสายเปิดโมงอ่ะ เออ ยิง โอ้โห ผมว่าไม่น่า ไม่น่านี่แล้วปะ ไม่น่าเซฟแล้วปะ ไม่น่าเซฟแล้วแหละ ลูกนี้มันผมว่ามันยิงนิ่มอยู่นะ โอ้ ไปไปไปครับ ปล่อยเขาไปอีกครับ ลองดู จะได้ไม่คาใจ กะว่าจะแบบมาแทนดอนนารุม่านะ ดอนดอนจะได้ชิดซ้ายนะ หรือว่าใครเล่นแล้วเหนียวก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับ หรือว่าเม็ดผมมันน้อยเม็ดผมไม่ถึง ยิง อืม <coughs> อืม มาครับ ยุงกัดนะฮะทุกคน สะดุ้งเลยอย่างงี้ ไป มา เอาสักหน่อยครับ บัลลัก สวย ปรับ โอ้โห เนี่ย แบบนี้เขาเรียกเซฟ เนี่ยซีมอนแม่ง ยังเซฟอะ พอแล้ว พอแล้ว ขยับเข้ามาให้ชิด โอ้โห ฮึบ จึ๊บ โอ้โห ฮึบ โอ้โห กูเลิกเล่นแล้ว โอ้โห เลอาแม่งทะเลอทะล่าชิบหาย ไม่ไม่ไม่เซฟ คือประตูเขาแทบไม่ต้องเซฟเลยว่ะ ไป ฮึบ ฮึบ โอ้โห ไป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 ยิงไปเป้ไป เป้ไป เอาละทุกคน ก็น่าจะชัดเจนอยู่ น่าจะเห็นอยู่ ผมว่ามันน่าจะยังไม่ใช่นะครับ เนาะ เดี๋ยวยังไงก็อัพมาแบบนี้แล้วก็น่าจะดูฟอร์มกันวันเสาร์อีกทีหนึ่งแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะไม่เซฟนะ เออ นะครับ ก็เดี๋ยวแรงนี่ก็ไว้วันเสาร์นะครับ ก็ไต่รวดรวดเดียวให้มันขึ้นเลยนะ ก็วันเสาร์ผมอาจจะเล่นกับคนดูคนละรอบก่อนนะ ใครแพ้หรือชนะก็อย่าเพิ่งแก้มือกันนะ ให้ให้ผมไต่แรงนะครับ เนาะ วันอาทิตย์จะได้ทำงานบ้านนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าไม้ไม่ยองเหนียวหรือเปล่าครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับ สวัสดีครับ